ใหม่กันแล้วตอนนี้โหลืมมาอัดกันตอนกลางเกมแล้วตอนนี้
ถือว่าเหรอ
ลืมอัด
อ้าวเย็ดเค
สองลูกเลย
เย็ดเค
เออสองลูกเลยไปแล้วไอ้อัดไม่ทัน
แต่ว่าช่างแม่ง
ไหลไปเลยเกม
ลืมลืม
เกมกระชากไปแล้วใช้ความเร็ว เกมดึงมันไว้
แล้วใครยิงวะสองลูกแรกอ่ะ
มาเดี่ยวกับ
มาเดียวกับ ท็อปหนึ่ง
<laughs> ไม่มีวิดีโอให้ดู
โอ้ยกูถ่ายท็อปอย่างดีเลยไอ้เหี้ย
ใครอยากสวยหายังสวยเลยอ่ะ
ถ่ายมันดีใจด้วย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ลืมกดอัด
เฮ้ยท็อปเอาใหม่เว้ยไม่มีกล้องว่ะ
สองสอง
สองสอง
สองสองกันน้ำมือแล้วน้องไหม
ไปแล้วไปที่เกมเกมยิงเลยลูกนี้โอ้เข้าข้างไปนิดเดียวไอ้ที่ลืมกดได้ไงวะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันก็ยังงงๆอยู่จองไว้สามอ่ะ
ไปที่ท็อปหนึ่งท็อปหนึ่งไหลไปที่โบอ่ะมีตัดไปได้แทนแทนให้เกมเกมยิงไปติดท็อปสี่ เกมได้บอลอยู่เกมไหลออกไปให้เอาติดบอลบอลบอลเอาน็อตน็อตจะเข้าไปแย่งผูกขีกอยู่พี่โบได้บอลแล้ว พี่โบก็ชากไปแล้วพี่โบ พี่โบไหลไปลูกนี้มาเดี่ยวออกซ้ายท็อปหนึ่งท็อปหนึ่งกระชากไปยิงด้วยซ้ายโอ้โหโกตัวนี้จะหลบเมื่อกี้หลบไม่ทันโอ้โห
สองสอง
โอ้ย คืนไปตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวแมตช์หน้าใครจะยิงพี่อ่อนจะยิงป่ะ ผมเป็นโกงไง
มาแล้ว เต้เต้ไปที่พี่โบ
พี่ไม้ยิงป่ะผมเป็นโกแมตช์หน้าเดี๋ยวผมเป็นโก
ท็อปสี่ ทิปท็อปสี่ไหลไปเอาพี่โบชิงไปที่บอลทางขวาบอลตรงนี้เปิดติดแทนเขาทางพี่โบยิงด้วยซ้ายโอ้ยโอ้เซฟแล้ว ไอ้ฟองเซฟมาแล้วนี่เขาทางปอนปอนจะแตะปอนยังไปได้ปอนกระชากขึ้นไป ปอนปอนเอ้ยสับขาหลอกโอ้ยหลอกตกใจหมดนี่ไปแล้วพี่โต้งพี่โต้งพี่โต้งจะล้มจะเหยียบไปออนออนโอ้โหขัดขวางงั้นไปได้เนี่ย ไม่งั้นไปได้เนี่ยพี่โต้งบอกโอ้โหนี่
เหยียบไหนพี่
ไปแล้วมี่ มี่
ตัวนี้เหยียบก็เหมือนพี่
มี่ให้ปอน
เอาแล้วเว้ยคนไม่ไหวแล้วเว้ย
ปอนยิงลูกนี้โอ้โหทางสามนิดเดียว มาแล้วมาที่พี่โบ ไหลมาให้มาเดียวอ่ะแล้วมาเดียวจับบอลไว้หมุนแล้วมาเดียวยิงด้วยขวาโอ้โหโอ้โหไอ้ตรงนี้ต้องต้องตรวจสอบแล้วต้องตรวจสอบแล้ว โห มาเดียวมาเดียว โอ้โหอะไรมาเนี่ย
วันนี้รับงานมาเห็นว่าไม่เข้า
ไอ้โกตัวนี้น่ากลัวแล้ว
ไอ้เหี้ยพร้อมรับงานปะเนี่ย
โอ้ยแทน
ไอ้สัตว์เมื่อกี้ชนะกูสามหนึ่งไง
แทนแทนให้มี่มี่ไหลมาให้ทิวทิวพลิกแล้วทิวทิวไปแล้วทิวก็ชักขึ้นไปทิวทิวยังไปได้ทิวเปิดเข้ามานี้ ติดเต้นิดเดียว
ไม่เจอดำแล้วเหรอเจอ
เจอแมตช์แรกเลย ไปแล้วพี่โบพี่โบบอกวางไว้คืนให้กับพี่โต้งพี่โต้งเปิดเร็วทีให้กับมะเดี่ยวมะเดี่ยวบอกหลอกวันนี้โอ้โหจะออกไปเฉยเลย โอ้ย แทนแทนไหลให้ปอน ปอนเขากลางไปติดมะเดี่ยวนิดนึงเอาแล้วทางทิวอยู่ทิวยิงแล้วนี้ฉลับ ได้ลูกเตะมุมบอล เข้าบอลดีเข้าบ้านอาจจะไม่ดีเพราะมันดึกมันดึกเข้าบ้าน
เขาไม่ได้ดิ
เออปอนยกไปลูกนี้ให้กับแทนเอามาเดี่ยวตัดออกไปได้โอ้โห โอ้ยถักหน้ากล้องนิดเดียว แทนแทนได้บอลโยแทนอย่าไปไว้ใจโกตัวนี้มากโกนี้มันมีมีตุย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 อยู่ ไปที่มี่ไปที่มี่ มี่ไหลให้ทิว ทิวทิวทิวดึงทิวบอกไปทิวไปแล้วทิวกระชากขึ้นไป ทิวทิวทิวก้มก้มแล้วทิวยิงด้วยขวาโอ้โหลูกนี้ครับคามนิดเดียว พี่โต้งพี่โต้ง พี่โต้งเต้เต้กับท็อปสี่ท็อปสี่พี่เต้
เอ็กกับตัวต่อ
แดงกับแดงกับดำ
แดงเขียว
เฮ้ยกับเขียว มาแล้วเกมได้บอลเกมเกมยังไงเกมเฮ้ยไม่น็อตนี่หว่าน็อตนี่หว่าไอ้เหี้ยเกมอยู่ไหนวะ
เกมอยู่นู่น
เออกูนายคล้ายกันทรงคล้ายกัน
เฮ้ยเขาเล่นดีกว่าเกมเยอะนะ
เฮ้ย เกมยิงอะนะ
เอาเกมเยอะเหรอขอโทษขอโทษขอโทษ
เออ น็อตจะเปิดเข้าไปตรงนี้น็อต
ไอเกมโมงเขาดิไอเกมโมงแล้ว
น็อตยกไปลูกนี้โอ้พี่โบโมสัตไปได
เกม้จะย่อตัวพุ่งเดียวเลยเฮีย
<laughs> มาแล้วมี่มี่มาให้กับทิว ทิวกลับไปมี่ มีเปิดไปติดบล็อกนิดนึงเอาแล้วก็ทางพี่โบบอลเปิดไปท็อปหนึ่งไหลมานี่เอาปอนหลอกไปนิดนึงปอนเอาบอลไม่ได้ปอนลูกนี้ฉลับออกไป มาเดี๋ยวเตะเข้าไปนี้ เดี๋ยวให้กับท็อปสี่ ท็อปหนึ่งได้บอลอยู่ ยกไปลูกนี้เอ้ยเอ้ยยังไงไอ้ตัวนี้เอาอีกแล้วตัวนี้เอาอีกแล้ว
ตัวไหนตัวตัวเบาเหรอ
ไอโกไอโกตัวนี้เอาอีกแล้ว หลอกจะรับบอลแต่ไม่รับลูกนี้เปิดให้กับทิว ทิวให้กับมี่ มีมีไหลมาทิวทีนึง ทิวแตะไปลูกนี้ปอนเอาแล้วปอนหลุดไปทางขวาปอนลูกนี้ยังไง ปอนยิงเลยลูกนี้โหเต้เสียไม่ได้ อ๋อแล้วเกมเกม เกมจะเปิดเข้าไปลูกนี้เกมบอกไหลให้กับน็อตน็อตน็อตจะม้วนน็อตน็อตคุกคิกอยู่ โดนแย่งไม่ได้เอาแล้วพี่โต้งพี่โต้งเปิดเอาแล้วไปที่พี่บอลไหลมาเอาไหลให้บอลเฉยเลยบอลจะกระชากติดท็อปหนึ่งได้เตะเตะลูกเข้าไป แทนเตะเข้าไปตรงนี้ แทนเอาถ่ายก่อนเลย แทนให้กับน็อตน็อตเบิร์เร็วทีตรงนี้ท็อปหนึ่งเตะสกัดออกไปแล้วมาเดียวเจอกับแทนตรงนี้มาเดียวมาเดียวจะยิงโอ้โหนี่ไม่ยิงไม่ยิงโอ้โหกะจังหวะนิดเดียวผิดไปนิดเดียว
โอ้ย
ฟองฟองฟองนี้ฟองยังไงฟองมองไกลแล้วฟองยกไปลูกนี้โอ้โหไม่มีใคร
โอ้เฮียโคตรแม่นเลยเกือบโดนกระป๋องเบียร์ฮิ
มาที่ท็อปสี่ พี่โบพี่โบขึ้นหลัง
ใช่ใช่พี่เบิ้ล
ยกไปแล้วลูกนี้ไม่มีใคร เฮ้ยกัปตันออนยิงสองลูกนะ แทนแทน รีบบทไปไหนมามาก็มาทีหลังจะหมดแรงได้ไง
แล้วตัวเบิ้ลนี่เจอ
แทนยิงไป
ดีโอ ซีด้วยนะ ไม่จะเจออีกรอบนึง
รอบเบิร์นรอบเบิร์นไง พี่โต้งพี่โต้งให้กับท็อปสี่ ท็อปสี่ไหลมาให้กับมะเดี่ยวมะเดี่ยวเปิดไปติดมี่เอาแล้วแทนได้บอลอยู่แทนไหลครับทิว ทิวทิวออกมาที่ปอนปอนแตะไปติดท็อปหนึ่งนิดเดียวได้เป็นลูกเตะเข้าไป ให้กับทีแทน แทนมองไกลแล้วแทนกระชากไปแทนแทนยังไปได้อยู่แทนดึงบอลไว้แทนแทนโบกโบกกลับหลังไปเลยลูกนี้ แทนบอกคืนหลังไปก่อน แทนมองไกลแล้วแทนยกไปติดมาเดียว สามสามสี่วิสุดท้ายเปิดไปไม่ต้องยิงแล้วนี่โอ้โห โอ้โหนี่เกือบเข้า ไปแล้วนี่ มีมี สิบวิสุดท้ายแล้วต้องยิงแล้ว เตะออกไปเลยท็อปหนึ่งเวลาจะหมดแล้วไหลไปมาเดียวมาเดียวสิบวิสุดท้ายเปิดมาลูกนี้พี่โบ อะไรวะเนี่ยมองไม่เห็น ถูกคิกอยู่สองสองเปิดไปลูกนี้ท็อปสี่หมดเวลา
Thank you for watching.
Subscribe to my channel.